สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุกมีรถสวยๆมารีวิวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ ตัว E นะคะ Double Cab Pioneer เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้โฉมปี สองพันสิบหก สีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ มาในราคาเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สองจุดสี่ ตัว E ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะสำหรับคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กันได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยเดิมแน่นอนนะคะ คันนี้สีดำสวยๆมาพร้อมแม็กสวยๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบเข้ามาดูรถเลยนะคะ สภาพการันตีว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวมาดูรายละเอียดรอบๆคันกันเลยนะคะ ว่าคันนี้รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลย คันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าจะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าโครเมียม แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ใครที่ชอบโฉมนี้นะคะ รุ่นนี้ปี สองพันสิบหก น่าใช้มากๆเลย ราคาจับต้องได้ ผ่อนสบายๆนะคะ มาพร้อมล้อแม็กนะคะ แม็กสวยๆเลย แม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ นี่เลย โลโก้รถมาครบหมดนะคะ กระจกข้างเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ นี่กระจกก็ปรับไฟฟ้า แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้วรอบคัน มีแหลกหลังคาด้านบนด้วยนะคะ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบทุกบาน รถสภาพเดิมๆไม่มีโดนเปลี่ยนกระจกมาอย่างแน่นอนนะคะ ภายในนะคะเป็นสี two-tone คอนโซลสีดำนะคะ เอ่อแล้วก็เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้ๆจากโรงงานเลย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ รถไม่ช้ำนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูนิดนึง ต้องปิดนิดนึงนะคะ เลขไมล์จะขึ้น อ่า เปิดมาก็จะเห็นเลขไมล์เลย หนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะคะ รถปี สิบหก ไมล์วิ่งประมาณนี้ถือว่าน้อยด้วยนะคะ ใช้งานน้อยพวงมาลัย multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายโทรศัพท์เข้าออกได้หมดนะคะ พวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอเลย มาพร้อมเกียร์ออโต้ แอร์ปรับอนาล็อกนะคะ คันนี้ฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ได้หมดนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ คันนี้ นี่สภาพสวยเดิม ตามหัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ รถสวยรถเดิมนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ ขอบประตูนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ รถทุกคันต้องมีรอยตรงนี้นะคะ อันนี้เดิมจากโรงงานแน่นอน นี่ สีดำนะคะ เวลาสีดำข้อดีเลยเวลาล้างทำความสะอาดขัดสีนะคะรถจะสวยแล้วก็เงามาก ออกแบบ สไตล์แบบดุๆนะคะ นี่ภายในสวยๆเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มียับเลย ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ สติกเกอร์ ต่างๆจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ตัว Prerunner โลโก้รถนะคะอยู่ครบนะคะ สองจุดสี่ ตัว E โลโก้รถมาครบหมดนะคะ มีเซ็นเซอร์มาด้วย คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ โลโก้รถมาครบหมด ใครที่หารถกระบะนะคะ สวยๆ ไปไว้ใช้งานนะคะ รับรองรถที่ร้านเนี่ยมีให้เลือกเยอะนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเดินดูรถที่ร้านได้เลยนะคะ ตอนนี้รถสต็อก รถเยอะมากนะคะ เป็นรถคัดเกรด A ทั้งหมด แล้วก็ติดจองไปหลายคันแล้วเหมือนกันนะคะ พี่ๆท่านไหนที่เล็งคันไหนไว้อยู่นะคะ บอกเลยว่าให้รีบเข้ามานะคะ ก่อนที่รถลูกค้าจะติดจอง แล้วก็สำหรับคันนี้ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็อยากเชียร์เลยนะคะ รถปี สองพันสิบหก สเปคนี้นะคะ แล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เดี๋ยวมาดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์นะคะ รถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ โอ้โห สวยมาก รถปี สิบหก สภาพนี้นะคะ หายากแน่นอน พี่ๆท่านไหนที่อยากได้รถเกรด A นะคะ รับรองคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ รถเดิมเครื่องเดิมตามหัวน็อตนะคะ ไม่มีขยับเลย รอยมาร์กสีที่มาจากโรงงานต่างๆ มาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ คานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ นี่เลย รอยมาร์กสีจากโรงงานมาครบหมดนะคะ ระบบ เอ บี เอส มาพร้อมเลย รถสวยเครื่องเดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอน ตรวจเช็คประวัติได้นะคะ รถทุกคันเรามีแหล่งที่มาชัดเจนนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอน เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลย เพจรถนะคะอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะคะ ตรวจเช็คประวัติได้เลย ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ เครื่องเดิมไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้น นี่ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ นี่ คันนี้ทำสปาแล้วนะคะ ทำสปาแล้ว แต่ว่าต้องล้างขัดสีทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้า สติกเกอร์จากโรงงานมาครบรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ แผ่นกันความร้อนมาครบหมดนะคะ อันนี้ รถปี สองพันสิบหก นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E Double Cab Gear Auto Prerunner ปี สองพันสิบหก ราคานะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อหานุกได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วย เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆมาใหม่ พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะ ในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ วันนี้หนูก็ขอฝากรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ